องค์กรคุณธรรม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอศรีบรรพต ภายใต้การบริหารงานของนางกิริยาลักษณ์ สงนรงค์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีบรรพต สมาชิกศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอศรีบรรพตได้ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะส่งเสริมและพัฒนากศน.อำเภอศรีบรรพตให้เป็นกศน.คุณธรรม โดยมีคุณธรรมเป้าหมายดังนี้ ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ โดยมีกิจกรรม การเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และท่องค่านิยมหลัก 12 ประการ ทุกวันจันทร์ เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และปฏิบัติตนในการเป็นครูที่ดี เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักศึกษาและผู้รับบริการ การประชุมบุคลากรประจำสัปดาห์ในทุกวันจันทร์ ก่อนการประชุม ท่านผู้อำนวยการมีการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีทุกครั้ง เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักให้กับบุคลากรเข้าถึงหลักคำสอนของศาสนาผ่านกิจกรรม การสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากร เพื่อเสริมสร้างความรัก ความสามัคคีในองค์กร โดยการจัดกิจกรรมอวยพรวันเกิดในวันประชุมสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนนั้น การจัดกิจกรรมจิตอาสา กศน.อำเภอศรีบรรพตมีแผนการจัดกิจกรรมจิตอาสา เพื่อให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานด้านจิตอาสา และสามารถขยายผลสู่นักศึกษาเป็นเครือข่ายด้านจิตอาสา ทำความดีเพื่อส่วนรวม จัดกิจกรรมการปลูกต้นไม้ กศน.อำเภอศรีบรรพตได้ปลูกฝังให้ครูและนักศึกษามีการปลูกต้นไม้ทั้งในองค์กรและกศน.ตำบล เป็นการอนุรักษ์ต้นไม้และสร้างพื้นที่สีเขียวให้แก่องค์กร สร้างความรักความสามัคคีผ่านกิจกรรมได้ดียิ่งขึ้น การจัดกิจกรรม 5 ส.ในทุกวันศุกร์ กศน.อำเภอศรีบรรพตมีการจัดกิจกรรม 5 ส.ขับเคลื่อนโดยบุคลากรทุกคนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์กร ให้เป็นองค์กรที่น่าอยู่ มีพื้นที่สะอาด บรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้และผู้พบเห็น อีกทั้งยังได้นำนักศึกษา รวมถึงภาคีเครือข่ายต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่สีเขียวสู่กศน.อำเภอศรีบรรพต กศน.อำเภอศรีบรรพตได้มอบหมายให้บุคลากรในพื้นที่ร่วมแสดงความมีน้ำใจแก่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์การเผยแพร่โรคระบาดโคโรนา 2019 โดยการมอบของให้กับผู้ที่กักตัวและก็กลุ่มเสี่ยง การประชุมสัญจร ณ กศน.ตำบลในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือน เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2564 ประชุมณ กศน.ตำบลตะแพน เพื่อสร้างบรรยากาศในการทำงานในพื้นที่ ร่วมกันพัฒนาขับเคลื่อนกศน.ตำบล ให้เป็นกศน.ตำบลพรีเมียม การนำนักศึกษาร่วมฉีดวัคซีน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองในการดำเนินชีวิตในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ผลการดำเนินงานขององค์กรคุณธรรมต้นแบบกศน.อำเภอศรีบรรพต ตามประกาศเจตนารมณ์ขององค์กรคุณธรรมของกศน.อำเภอศรีบรรพต ให้เป็นกศน.คุณธรรม โดยคุณธรรมเป้าหมาย ปฏิบัติหน้าที่ราชการตามหลักคุณธรรม ธรรมาภิบาล และหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และยึดมั่นคุณธรรมเป็นฐานในการดำเนินชีวิตตามแนวทาง พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา